วัสดีครับ มานำเสนอกล้อง Canon นะครับ 700D นะครับ ตัวนี้ชัตเตอร์ 13,000 นะครับ ชัตเตอร์ของเขาจะเป็นเลนส์ 18-55 นะครับ 18-55 ครับ นี่ครับ อาจจะมีรอยนิดนึงข้างหน้าเลนส์นิดนึงนะฮะ ตรงนี้ฮะ นี่ นะครับ ถ้าดูโดยสวนนะครับ ใครหากล้องในราคาถูกๆนะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ แบตแท้ที่ชาร์จแท้นะครับ ใส่คล้องคอนะครับผม โอเค จอพับได้นะครับ จอพับได้แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ จอพับได้ ให้งานถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปนี้นะครับ เหมาะกับมือใหม่ด้วยนะครับ ราคาถูกๆนะครับตัวนี้ ภายนอกเนาะ นี่ครับ สวยๆครับ ตัวชัตเตอร์ 13,000 นะครับ ตัวนี้ชัตเตอร์ 13,000 โอเคครับ